ค่ะป้าน้อยนะคะ
ป้าน้อยตัวใหญ่
ป้าน้อยนี่เป็นช่างตัดเย็บนะคะต้องโปรโมทด้วยชุดสวยๆที่ใส่มางานนะคะอันนี้จาก
ที่ใส่มานี่ สารคาม
เดี๋ยว
จากร้านไหนเอ่ย
อารัก
นี่รันรัดเชียงใหม่
ร้านนิรันดร์รัตน์
เชียงใหม่นี่รันรัดเชียงใหม่นี่แหละ
ใหม่ ผ้าไหมดีไซน์นะคะที่จังหวัดมหาสารคามท่านจบการศึกษาจากนิรันดร์รัตน์เชียงใหม่นะคะมาอยู่กับคุณอาทั้งสองนะคะอาการกับอาน้อยนะคะมาศึกษาที่นี่
ขอหันหน้า ยิ้มหน่อย โอเค
ชุดสวยๆที่ใส่มาจาก ฝีมือของท่านนะคะ
โอ้โหเป็นผ้าไหมจากจังหวัดมหาสารคามเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะผ้าไหมคุณยายก็ทอให้นะคะ แต่วันนี้ยืมคุณยายมาก่อนยังไม่ได้จ่ายตังค์
ท่านต่อไปเลยครับ
ค่ะขอเรียนเชิญคุณวรินทร์ดอนแสนปราบนะคะพี่แอน ค่ะอันนี้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะเป็นลูกของ
พี่ชาย
คุณลุงนะคะคุณลุงของน้องเหมียวนะคะ ไล่ลำดับไม่ถูกว่าเป็นลุงคนที่เท่าไหร่เพราะว่าเยอะมากนะคะ คุณวรินทร์นะคะหรือว่าพี่แอนก็มีธุรกิจส่วนตัวที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ค่ะสนใจที่จะสั่งซื้อเบียร์ก็สั่งได้ทางขอนแก่นนะคะมีโรงเบียร์บริวเวอรี่นะคะสาขาใหญ่อยู่ที่นั่น
ยืนถ่ายรูป ถ่ายรูป ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็ท่านดอกใบ คุณพนิดาศรีสุนนท์ค่ะ
ถ่ายเองเลย
สาวสวยของเรา คัดสรรถ้าไม่สวยไม่ส่งมาเขาบอกว่าอย่างนี้ น้องเบิร์ตนะคะ
เป็น พี่สาวของเหมียว
น้องเบิร์ตนี่เป็นลูกสาวคนโตของ นาหนูพานนะคะ มาช่วยงานเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ยังโสดนะคะ
ยังโสด
โสดค่ะสนใจก็ติดต่อได้นะคะ add ไลน์เบอร์โทรนะ
สมัครไปเป็นเขยสารคามใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะรับสมัครวันนี้คุณแม่ก็มาค่ะ
คุยกับแม่ได้คุยกับแม่ได้
ยื่นใบสมัครได้เลยค่ะ ค่ะท้ายสุดก็ดิฉันนะคะ นางสาวสุวรรณีดอนแสนปราบนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะขอขอบคุณพิธีกรนะคะที่ให้เกียรติเป็นพิธีกรร่วมขอบคุณค่ะ
ครับ ครับเรียนเชิญพี่ดีเลยครับครับผมเรียนเชิญเลยครับครับได้อวยพรให้กับบ่าวสาวนะครับพี่ดีครับคุณสุวรรณดีดอนแสนปราบนะครับ
ลืมซองไง ลืมซอง ตื่นเต้น ถ่ายไหมยังดอก
วันนี้โอ้โหอบอุ่นไปด้วยในส่วนของญาติๆนะครับผมท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกันเลยทีเดียวที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมแสดงความยินดีและอวยพรกับคู่บ่าวสาวนะครับ
มักไหม ยิ้มกันคนไทย บุญ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก
ครับในช่วงเวลานี้จะได้เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติในทุกๆท่านนะครับ ได้ร่วมผูกข้อไม้ข้อมืออวยพรให้กับคู่บ่าวสาวเป็นลำดับถัดไปครับเรียนเชิญพี่ๆน้องๆนะครับ ผมท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านกันเลยทีเดียวครับญาติผู้ใหญ่ด้วยนะครับ หากจะไม่ได้เอ่ยรายนามก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยครับเรียนเชิญเลยนะครับ ทั้งทางด้านของจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ จากทางด้านของกรุงเทพมหานครนะครับอำเภอสันกำแพงอำเภอสันทราย โรงเรียนเชียงใหม่ เทคโนโลยี โรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนครับ บริษัทสปาคีนซีพีแรมนะครับ ได้ให้เกียรติในการร่วมผูกข้อไม้ข้อมืออวยพรให้กับคู่บ่าวสาวได้เลยนะครับ นอกเหนือจากนี้ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาถึงแล้วครับเรียนเชิญท่านยังบริเวณโต๊ะรับรองนะครับ ผมที่ทาง
เอ๋
บ่าวสาวได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ
อ้อมมาทาง
นอกเหนือจากนี้ท่านใดอยากจะร่วมเขียนคำอวยพร